สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับวันนี้เนี่ยเพชรจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำสูตรนะครับแกลบหมักครอบจักรวาลนะครับเพื่อนๆใช้ในการผสมวัสดุปลูกแล้วก็บำรุงต้นไม้นะครับรับรองงามดีมากๆเลยต้นโตสมบูรณ์แข็งแรงรากเดินเร็วแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นไม้ปกติไม้ด่างใช้ได้หมดเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น เดี๋ยวเพชรขอขยับ กล้องนิดนึงนะครับ พอดีมีน้องๆนะครับใน ที่เขาคอมเมนต์นะครับใต้คลิปเนี่ยเขาคอมเมนต์มาเยอะมากว่าอยากให้เพชรเนี่ยนะครับได้สาธิตวิธีการทำแกลบหมักให้หน่อยนะครับที่เพชรพูดประจำประจำเลยแล้วก็คือเราเอามาใช้กับต้นไม้อะเพื่อนๆแล้วก็ต้นไม้ของเราเนี่ยเติบโตงอกงามนะครับสมบูรณ์ดีมากแล้วก็มีน้องๆหลายคนทักมาบอกว่าพี่ช่วยทำคลิปนะครับเกี่ยวกับการสาธิตนะครับการทำแกลบหมักให้ดูหน่อยนะครับเขาจะได้เอาไปใช้เป็นแนวทางในการทำแกลบหมักเอาไปผสมกับวัสดุปลูกนะครับเพื่อบำรุงต้นไม้นะครับผมเขาให้สวยงามนะครับทีนี้วันนี้เพชรก็มีเวลาอยู่หน่อยนึงนะเพื่อนๆนะครับก็จะมาพูดคุยแชร์ประสบการณ์นะครับและก็แลกเปลี่ยนวิธีการทำแกลบหมักกันนะครับจริงๆแล้วเพชรจะใช้วัสดุง่ายๆเลยเนี่ยนะอันนี้จะเป็นสูตรของเพชรโดยเฉพาะส่วนคนอื่นเนี่ยนะครับหรือว่าท่านใดจะมีวิธีการหรือเทคนิคอะไรในการทำแกลบหมักยังไงเพชรก็ไม่รู้นะแต่ของเพชรเนี่ยถือว่าจริงๆเพชรเนี่ยมีหลายสูตรแต่ที่นำสูตรนี้มาเพราะถือว่าเป็นสูตรที่ง่ายมากๆแล้วนะครับใครๆก็ทำได้นะครับจริงๆเรามีหลายเพชรเนี่ยมีหลายสูตรมากๆนะครับแต่ถือว่าที่ใช้สูตรนี้เพราะมันทำง่ายจริงๆเดี๋ยวเพชรจะพาไปดูวัสดุว่าที่ใช้ในการทำแกลบหมักเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับเดี๋ยวเพชรก็ เปิดกล้องนิดนึงนะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเพชรจะพาเพื่อนๆไปดูวัสดุนะครับที่ใช้ทำนะครับแกลบหมักของเรากันก่อนนะครับอันดับแรกเนี่ยเพชรจะใช้เนี่ยนะครับก็เอาอันที่ใช้หลักๆก่อนดีกว่าเยอะๆหน่อยนะครับก็คือเจ้านี่ครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นแกลบนะครับเราซื้อได้ตามร้านวัสดุที่เพชรนำมาใช้เนี่ยทุกอย่างสามารถที่จะซื้อหาง่ายนะครับได้ตามร้านขายต้นไม้โดยทั่วไปนะครับอันนี้จะเป็นตัวแกลบนะครับแกลบดิบที่เราเรียกกันบางคนอาจจะเรียกว่าแกลบเหลืองแกลบดิบนะครับแกลบสดอะไรก็ได้แล้วแต่นะเราซื้อได้ตามร้านต้นขายต้นไม้ทั่วไปนะครับอันนี้เพชรจะใช้นะครับอันนี้เพชรบอกสัดส่วนเลยนะเพื่อนๆนะครับที่จะใช้ในการผสมแล้วก็เอาไปหมักนะครับเพชรจะใช้แกลบหมักเนี่ยไอ้โทษทีแกลบดิบเนี่ยเพื่อนๆหรือว่าแกลบเหลืองนะครับเพชรจะใช้จำนวน สัดส่วนนะครับในสัดส่วนเนี่ยเพชรจะใช้3ส่วนนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายแล้วก็ไม่ลึกซับซ้อนนะครับจริงๆแล้วเพชรมีหลายสูตรเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันต่อไปนะแต่เอาเป็นว่าเพื่อนๆเอาสูตรง่ายๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับเพชรจะใช้แกลบดิบเนี่ย3ส่วนนะครับเพื่อนๆแล้วก็วัสดุตัวที่2นะครับที่เพชรใช้ก็คือจะเป็นตัว แกลบดำนะครับแกลบดำหรือว่าแกลบเผานี่แหละเพื่อนๆนะครับแกลบดำเนี่ยเพชรจะใช้น้อยหน่อยนะครับในอัตราส่วน2ส่วนนะครับใช้แกลบ ดำแกลบเผา2ส่วนนะครับแกลบดำเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้เนี่ยเก็บไว้ในที่ร่มนะครับเพื่อนๆอย่าเอาไปตากฝนอย่าอะไรนะไม่งั้นเขาจะเกาะแข็งมากเหมือนดินเหนียวเลยเพื่อนๆนะครับแต่เนี่ยเพชรก็ได้มาแล้วเพชรเนี่ยนะครับก็เอาเก็บไว้นะครับในที่ร่มนะครับเขาก็จะไม่ได้รับความชื้นและก็ไม่เกาะเป็นก้อนเพชรเคยแล้วเพื่อนๆตั้งไว้กลางฝนสุดท้ายเกาะเป็นก้อนเอาไปทำอะไรต่อไม่ได้เลยต้องทิ้งเปล่านะครับเพราะเขาแข็งมากนะครับแล้วก็วัสดุที่3นะครับที่เพชรใช้ก็คืออันนี้ไม่ขอล้วงดีกว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยผสมทีเดียวนะครับอันนี้จะเป็นมูลวัวเพื่อนๆนะครับซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปเหมือนกันนะครับมูลวัวเนี่ยเพชรจะใส่ไม่เยอะครับเพื่อนๆเพชรจะใช้แค่1ส่วนนะครับดังนั้นง่ายๆนะครับเพื่อนๆย้ำอีกรอบนึงนะก็จะมีแกลบดิบนะครับ3ส่วนแกลบดำ2ส่วนนะครับแกลบเผาแล้วก็มูลวัวนะครับ1ส่วน สูตรจำง่ายๆ3ต่อ2ต่อ1ครับเพื่อนๆแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ น้ำที่จะช่วยย่อยนะครับสลายในการหมักนะครับตัวนี้เพชรจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเพราะอันนี้เพชรทำไว้เยอะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะเพื่อนๆสามารถใช้ จุลินทรีย์ทั่วไปก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ จาวปลวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับจุลินทรีย์น้ำหมักปลาจุลินทรีย์อะไรก็แล้วแต่ได้หมดครับเพื่อนๆแต่ของเพชรเนี่ยมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับก็แล้วกันหรือว่าบางคนอาจจะผสม EM กับกากน้ำตาลนะครับรสก็ได้ครับเพราะเป็นตัวที่จะช่วยในการเร่งการย่อยสลายนะครับของสิ่งที่เราหมักนะครับวัสดุเป็นไงเพื่อนๆก็แค่นี้เองครับ3อย่างนะครับเดี๋ยวเพชรจะพาเพื่อนๆไปผสมนะครับแล้วก็หมักนะครับแกลบ หมักของเราเนี่ยไปพร้อมๆกันโอเคครับนะครับเดี๋ยวเพชรขอ เตรียมของแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นนะครับเราต้องใส่ส่วนผสมทั้งหมดที่เพชรแนะนำไปเมื่อกี้นะครับให้คลุกเคล้านะครับเหมือนกับกวนปูนเนี่ยเพื่อนๆนะครับ ผสมวัสดุปลูก ผสมวัสดุต่างๆเนี่ยที่มันแห้งๆอยู่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ใช้จอบลูกจอบเนี่ยนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันดีก่อนนะครับเดี๋ยวเพชรจะลงมือเลยนะครับ ช่วงเวลาจากนี้เป็นต้นไปอาจจะไม่มีเสียงนะครับเพื่อนๆเพราะเพชรเนี่ยจะให้ดูเฉพาะในส่วนของวิธีการทำนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆก็เราจะตัก แกลบ นะครับแกลบสดแกลบดิบนะครับแกลบเหลืองนั่นแหละพูดไม่ถูกนะครับจะตักแกลบเหลืองใส่ก่อนนะครับแกลบดิบเนี่ยใส่แกลบดิบดีกว่าอย่าเลือกแกลบเหลืองเลยนะครับแกลบดิบเนี่ยใส่3ส่วนนะครับตามสัดส่วนที่ตกลงกันไว้ แกลบดิบเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ3ส่วนนะครับต่อมาแกลบดำ2ส่วนครับ ต่อมาครับเพื่อนๆก็จะเป็นมูลวัว1ส่วนครับ เพื่อนๆครับเจ้าตัวมูลวัวเนี่ยนะครับถ้าให้ดีเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอาจจะ เอาออกมาก่อนนะครับจากกระสอบแล้วก็เลือกไอ้ส่วนที่มันเป็นก้อนๆนะครับใหญ่ๆออกสักหน่อยก็ได้แต่ของเพชรเนี่ยเนื่องจากมันเป็นการหมักนะเพชรก็คือเลยไม่เอาออกเดี๋ยวมันก็จะย่อยสลายไปเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะเทคนิคนะครับก็ถือว่า ประมาณนี้ครับเพื่อนๆต่อจากนั้นนะครับเราก็ผสมน้ำครับ เพชรจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพชรจะใช้เยอะครับอัตราส่วนนี้จะเป็นอัตราส่วนที่เป็นอัตราส่วนการหมักของเพชรนะไม่ได้ว่าถ้าเราใช้ผสมน้ำรดกับรดต้นไม้ของเราเนี่ยจะเป็นอีกอัตราส่วนหนึ่งนะเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นตัว ใช้ในการหมักเนี่ยนะครับเพชรจะใช้เยอะนิดนึงนะครับอัตราส่วนที่เพชรใช้เนี่ยนะครับก็ อันนี้เลยเพื่อนๆนะครับอันนี้เลยนะอันนี้ประมาณ5ลิตรนะครับใส่น้ำบรรจุใส่น้ำในนี้5ลิตรนะครับเพชรจะใส่ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย เพชรจะใส่ไปครึ่งขวดเลยครับก็ตีว่าถ้าเทียบก็ประมาณ700นะครับ700มิลลิลิตรนะครับเพชรจะใส่เยอะมาก700มิลลิลิตรต่อน้ำ5ลิตรเลยนะครับ700 ml ประมาณนั้นก็ใส่ไปเลย นะครับ อันนี้กะกะเอาก็ได้เพื่อนๆนะครับไม่ต้องให้เป๊ะมาก ครึ่งขวด จุลินทรีย์เพชรเนี่ยแดงมากเพื่อนๆไว้ใช้ นะครับ จากนั้นก็ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ใส่น้ำลงไปครับ อันนั้นใส่น้ำเตรียมไว้ก่อนนะครับก่อนอื่นคลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อนครับ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคลุกเคล้าเนื้อเนี่ยผสมผสานกันเป็นเนื้อเดียวแล้วนะครับก็รดเจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราเตรียมไว้เลยวิธีการรดนะครับเพื่อนๆ พอหมาดนะอย่าให้แฉะนะครับเพื่อนๆอย่าให้แฉะเพราะถ้าแฉะมากไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเน่านะครับดังนั้นในการรดเนี่ยก็รดพอหมาดเราก็ต้องค่อยๆทยอยใส่น้ำลงไปนะครับน้ำที่ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะเพื่อนๆ วิธีทดสอบนะครับเพื่อนๆว่าความชื้นของเขาเนี่ยนะครับได้ที่หรือยังหรือว่าความชื้นเนี่ยพอดีหรือยังนะครับ วิธีนี้ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็กำมือเลยครับเหมือนปกติ อันนี้นะครับ ดูนะครับ กำให้แน่นเลยเพื่อนๆนะครับ ถ้าออกมาอย่างนี้แสดงว่ายังอีกนิดนึงครับความชื้นของเขายังไม่ก่อตัวนะครับ ก็พอให้ความชื้นพอเรากำอย่างนี้แล้วพอคลี่มือออกเขาเป็นก้อนเนี่ยนะครับ อันนี้อีกสักนิดนึง ก็ ประมาณ 5 ลิตรพอดีครับเพื่อนๆนะครับกับวัสดุผสมที่เราใช้กันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆก็ต้องระวังนะเพราะว่าอันนี้ของเพชรเนี่ยมันแห้งแต่ถ้าของเพื่อนเพื่อนเนี่ยนะครับของเพื่อนๆวัสดุเนี่ยที่ผสมมันมีความชื้นอยู่เพื่อนๆก็อาจจะใช้ไม่ถึง 5 ลิตรนะครับ ทดลองใหม่อีกรอบครับ นะครับแต่อันนี้เพชรว่าน่าจะโอเคแล้วครับ กลัวหกเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับเขาก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเป็นก้อนอยู่นะครับ ถ้าเราเนี่ยนะครับวิธีทดสอบง่ายๆก็คือใช้มือเรานี่แหละกำนะครับบีบแน่นๆถ้าสมมุติว่าเขาเป็นก้อนไม่แตกแบบนี้นะครับแสดงว่าความชื้นเนี่ยนะครับใช้ได้แล้วนะครับอย่ามากไปนะเพชรเคยโดนแล้วเพื่อนๆคือมันเน่าจริงๆนะครับถ้ามากไปกว่านี้นะครับ หลังจากนี้นะครับเพื่อนๆทำไงต่อเดี๋ยวเพชรขอล้างมือแป๊บนึง โอเคครับนะครับไปล้างมือเสร็จแล้วนะครับหลังจากนี้ทำไงต่อนะครับเราก็จะเอาเขาเนี่ยไปหมักนะครับ ไปหมักมันมีวิธีหมัก2แบบเพื่อนๆนะครับหนึ่งเนี่ยของเพชรเราเอาของเพชรเลยนะของเพชรเนี่ยจะใช้วิธีหมักใน เขาเรียกอะไรอิฐบล็อกอะครับอิฐที่เราใช้ที่ใช้ก่อขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันเรียกว่าอะไรตัวคล้ายๆกับตัวหนอนเป็นอิฐบล็อกนะครับเป็นอิฐบล็อกต่ออันนี้ของเพชรจะใช้วิธีนี้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้วิธีใส่ในกระสอบเนี่ยก็ไม่ว่ากันนะครับใส่ในกระสอบได้ครับเพื่อนๆแต่อย่าใส่ให้แน่นนะเดี๋ยวเขาจะไม่มีอากาศในการย่อยนะครับก็ตีว่าถ้ากระสอบเนี่ยลูกขนาด ต่างๆกันออกไปอะเนาะนะครับเราอย่าใส่ให้เต็มกระสอบใส่สักครึ่งกระสอบนะครับใส่ครึ่งกระสอบพอเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีอากาศแล้วก็หลังจากนั้นคอยวันสักวันสองวันค่อยๆมาคอยมาพลิกกระสอบให้เขานะครับกลับไปกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้ อากาศเข้าไปแล้วก็มีส่วนช่วยในการย่อยสลายนะครับวัสดุของเราแต่ของเพชรเนี่ยง่ายมากๆเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเพชรจะตักใส่นะครับตัวอิฐบล็อกของเพชรเนี่ยที่เพชรทำไว้แล้วนะครับปกติเพชรก็จะใช้วิธีนี้เลยเพราะเพชรทำไว้หลายหลายอันนะครับพอจะใช้เราก็จะได้ใช้อย่างคล่องตัวนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวเพชรเอาไปเอาวัสดุตักก่อน เอาที่ตักก่อน โอเคนะครับทีนี้ ก็ตักนะครับวัสดุที่เราผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆของเพชรเนี่ยจะใช้เนี่ยที่เพชรบอกไงนะครับตัวอิฐไม่รู้เรียกอะไรอิฐประสานก็แล้วกันนะครับอิฐบล็อกอะไรนี่แหละนะครับที่ก่อไว้เนี่ย นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เกลี่ยเกลี่ยให้เขาเสมอกันนะเพื่อนๆ โอเค เหนื่อยหอบเลยครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมว่ามันขั้นตอนเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่ายากนะเพื่อนๆแต่มันวุ่นวายอะครับนู่นนี่นั่นเพชรก็เลยจริงๆอะปกติเพชรก็จะไม่ค่อยทำอะไรคลิปอะไรที่มันยุ่งยากซับซ้อนแบบนี้นะเพราะหนึ่งเราต้องบริหารเวลาให้ดีด้วยแล้วก็สองเนี่ยมันจะมีวัสดุอุปกรณ์อะไรที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ในเมื่อเพื่อนๆขอมาเพชรก็จัดให้ครับไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยนะครับนี่เป็นวิธีที่1ในการหมักนะครับอันนี้เพชรจะหมักทิ้งไว้เลยเพื่อนๆประมาณ1เดือนครับหรือว่าใครจะใช้วิธีนะครับที่2ก็ได้ใส่กระสอบเพื่อนๆแต่ถ้า เป็นกระสอบนะอันนี้เพชรแค่เอามาพูดคุยนะเพชรไม่ได้สาธิตให้ดูนะถ้าเพื่อนๆใส่กระสอบนะครับเพื่อนๆก็ใส่ประมาณครึ่งกระสอบพอแล้วก็ไปหมักไว้นะครับในที่ร่มนะครับเพื่อนๆอย่าให้โดนฝนนะไม่งั้นน้ำจะซึมหรือว่าความชื้นเกินเนี่ยก็เน่าได้เหมือนกันพอเน่าเดี๋ยวมันจะเกิดความเป็นกรดเป็นแก๊สนะครับแล้วก็เอาไปใช้ไม่ได้สุดท้ายเดี๋ยวต้องทิ้งเปล่านะครับ นะครับถ้า แล้วก็กระสอบที่ใช้นะครับเพื่อนๆถ้าใช้หมักเนี่ยเพชรแนะนำว่าควรเป็นกระสอบที่ไม่มีการเคลือบนะถ้าเคลือบก็หมายความว่ากระสอบที่เขาเคลือบพลาสติกหรือว่าห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะครับมันจะไม่มีอากาศหรือว่ารูระบายเข้าดังนั้นควรที่จะใช้เหมือนกับกระสอบแบบนี้เลยครับเป็นกระสอบโปร่งๆนะครับเนื้อใยไม่มีการเคลือบนะครับใส่กระสอบแบบนี้ใส่แค่ครึ่งกระสอบพอเพื่อนๆแล้วก็ไปวางไว้ในที่ร่มแล้วก็เย็นนะครับเพื่อนๆไม่โดนแดดไม่โดนแสงนะในที่ร่มจริงๆเลยนะครับส่วนอันนี้ไปต่อนะในส่วนของเพชรนะครับมัดปากด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมมัดปากนะถ้าใส่กระสอบส่วนของเพชรเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เพชรก็จะใช้กระสอบเหมือนกันเพื่อนๆนะครับ ปิดด้านบนเลยครับ กระสอบเดียวไม่พอต้อง2กระสอบเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อให้คงความชื้นให้เขาหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆกล้องอาจจะเบี้ยวบ้างอะไรบ้างเพชรขออภัยนะครับเพราะว่ามุมกล้องเนี่ยเป็นมุมเป็นถ่ายด้านหน้านะครับเป็นคล้ายๆกับเซลฟี่อ่ะก็เลยแบบไม่ เราแบบไม่ได้สังเกตตลอดว่ากล้องมันจะตรงหรือว่าจะเอียงนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆแล้วก็นะครับ ตรงนี้มันจะโดนฝนครับเพื่อนๆโดนฝนแล้วก็โดนแดดเลยมันก็ไม่ใช่ปัญหาเพชรก็เดี๋ยวก็จะเอาหลังคาเนี่ยนะครับหลังคาเหมือนอันเนี้ยเนี่ยนะครับที่เพชรทำไว้ก่อนเนี่ยหลังคาแบบนี้ครับเพื่อนๆที่เป็นลอนนะครับ เอามาปิดไว้นะครับอย่าให้ฝนหรือว่าแสงแดดนะครับเล็ดลอดเข้าไปนะครับไม่ว่าจะหมักในกระสอบหรือว่าหมักใน อิฐนะครับประสานแบบนี้นะครับจะใช้เวลาให้ดีที่สุดนะเพื่อนๆเพชรแนะนำเลยทิ้งลืมไปเลยครับ ก็ถ้ารีบหรือว่าจำเป็นเร่งด่วนต้องใช้อาจจะใช้เวลาประมาณสักให้เดือนอัพถึงจะเอาไปใช้นะครับเอาไปใช้ในการผสมกับดินปลูกนะครับวัสดุปลูกต่างๆนะครับหรือว่าใส่โรยหน้ากระถางอะไรได้หมดครับใช้ได้ทั้งผักใช้ได้ทั้งต้นไม้ดอกไม้ประดับอะไรได้หมดเลยครับเพื่อนๆนะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นไงไม่ได้ยากเลยเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับ โอเค เหนื่อยใช่เล่นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับเหนื่อยจริงๆพอผสมไปด้วยอัดคลิปไปด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับคือแบบมันก็เหนื่อยนะแต่เพชรชอบนะมันเป็นการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งนะครับการที่เราได้ผสมปุ๋ยผสมนู่นนี่เนี่ยเราสังเกตดูได้ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆถ้าใครที่เป็นพวกตัวยงด้านการเกษตรปลูกผักทำปุ๋ยหมักทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนพวกนี้จะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายเพื่อนๆจะไม่อ้วนจะไม่นู่นนี่นั่นอันนี้ถือว่าเป็นผลประโยชน์อย่างหนึ่งนะเขาเรียกอะไรเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะสำหรับสายปลูกนะครับนอกจากจะได้พืชได้ไม้ที่งามแล้วเนี่ยนะครับก็ยังได้ จิตใจดีร่างกายดีด้วยแข็งแรงด้วยนะครับเอามากลับมาที่แกลบหมักของเรากันดีกว่านะครับหลังจากเนี่ยเราก็หมักทิ้งลืมๆเลยนะครับเห็นไหมว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็พอเขาพร้อมเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาผสมได้อันนี้ถือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นสูตรแกลบแบบแกลบหมักครอบจักรวาลเลยเพื่อนๆมีประโยชน์มากๆเลยนะเพชรเคยใช้ปลูกคะน้าปลูกเคลอะไรอย่างเงี้ยคือดีมากๆเยี่ยมสุดๆเลยเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เพชรเอามาใช้กับแก้วสารพัดนึกสกุล ซิงโกเนียมสกุลอะโลคาเซียนะครับหรือว่าพืชผักอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเพื่อนๆนะครับตามส่วนมากเพชรจะใช้แค่ประมาณ 1-2 ส่วนอะไรประมาณนี้เพื่อนๆพืชเราก็งามแล้วเราทำวัสดุอย่างดีแล้วก็คือเราจะใช้ไม่เยอะแล้วเพชรทำขายด้วยนะเพื่อนๆนะครับจะใช้ประมาณ1กิโลชั่งนะครับใส่กับเหมือนกับถุงขนาดมูลไส้เดือนเพื่อนๆนะครับขนาด1กิโล3 ถึง 100อะไรอย่างเงี้ยถุง35บาทขายดีอยู่เพื่อนๆนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้อีก ทางหนึ่งนะครับให้กับเพื่อนๆได้ด้วยเป็นไงครับหวังว่า คงสร้างความพึงพอใจนะให้กับน้องๆที่ติดต่อเพชรมานะครับบอกว่าพี่ทำคลิปให้ดูหน่อยนะครับคลิปนี้อาจจะ คือเพชรไม่ได้เตรียมการอะไรเยอะนะครับอาจจะติดขัดอะไรบ้างนะเพชรก็ขออภัยด้วยอาจจะด้วยเสียงนะครับที่เพชรพูดเบาไปหรือว่าเสียงอาจจะเป็นเสียงรบกวนนะครับมีเสียงรบกวนบ้างหรือว่าอาจจะใช้เวลาเยอะเกินไปอันนี้เพชรขออภัยด้วยนะครับเพราะไม่สามารถที่จะบริหารเวลาได้ให้ดีไปกว่านี้แล้วอันนี้ก็ถือว่าทำดีสุดๆในส่วนของเพชรแล้วนะครับจริงๆแล้วเทคนิคการหมักเนี่ยมีอีกเยอะเลยเดี๋ยวถ้าว่างๆนะเดี๋ยวเพชรค่อยมา ทำวิธีการหมักอาจจะใช้สัดส่วนใหม่ๆนะครับมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันสำหรับคลิปนี้เพชรไม่อยากรบกวนเวลาเพื่อนๆมากไปกว่านี้แล้วครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเพชรจะทำอะไรดีๆให้เพื่อนรับชมต่อฝากติดตามชมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ